เอ่ออยากจะถามโปรว่าเวลาระเบิดทรายบินควรจะแก้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดี เพราะว่ามันอับอายค่ะชาวบ้านเขา
<laughs>
<laughs> คือผมว่าระเบิดไม่ออกเนี่ยนะมันก็อับอายพอสมควร
อันนี้
คือตึกแล้วมันอยู่เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนเดินไม่รู้อีโนอีเน่เนี่ย
ค่ะ
บางทีไม่เห็นนะ
โฟ
คือ
ระเบิดไฟแล้วก็โฟ
เออ เออคือเราเราไม่โกงนะสุดท้ายเราก็นับจนครบนะแต่ถ้าระเบิดบินเนี่ยต่อให้มันไม่ตั้งใจดูมันก็เห็นนะ ใช่ป่ะเพราะอยู่ๆคุณเดินไปตีจากฝั่งนู้นกลับมาใหม่อ่ะ
จริงค่ะ <laughs>
ผมว่ามันอายมากเลยอ่ะมีเทคนิคไหมคะ
วันนี้ มีค่ะ เป็นเทคนิคที่แป้งก็ซ้อมเองด้วย
อืม
ก็คือเอ่อเป็นเหมือนกับการสร้างสร้าง feel ให้ตัวเองเนี่ยกล้าระเบิดลงไปในทราย ที่เขาบอก
คืออาการคนที่ตีแล้วบินเนี่ยเพราะว่าอะไร
ค่ะ ก็เพราะว่าไม่ไม่ตีลงไปในทรายที่เขาบอกกันตีหลังลูกสองนิ้วขีดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเอ่อมันอาจจะยากไปนิดนึงแค่อันนี้เป็นเหมือนกับ feeling เวลาซ้อม
อืม
เพื่อเวลาไปออกรอบจะได้กล้าตีลงทราย
โอเคเพราะคนที่ไม่กล้าที่จะลึกลงไปในทรายมากเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
มันก็โดนลูกก่อนก็บินเลยคราวนี้
ใช่แล้ว
ในกรณีที่ตั้งใจแล้วไปไม่ตั้งใจบินข้ามกรีนไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ
<laughs>
ซ้อมยังไง
ค่ะเทคนิคที่ซ้อมเรามีอุปกรณ์นิดนึงก็คือทีอันนึงค่ะที่จะช่วยก็คือเอ่อไอเดียมันก็คือปักทีลงไปในทรายให้ให้ให้ลึกๆเลยอะค่ะ
ซ้อมอย่างเดียวนะครับทำจริงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะไปอยู่ driving range หรือที่เขามี practice green นะคะก็คือปักทีลงไปในทรายแล้วก็เอ่อให้เหมือนกับลูกกอล์ฟอยู่บนทรายแหละแต่มีทีอยู่ข้างล่างด้วย
โอเค
และเราก็
คือปักให้มิดลงไปเลย
ใช่ค่ะให้มิดลงไปเลยแล้วเวลาเราสวิงเราก็ให้รู้สึกว่าอยากตีทีให้มันหักครึ่งไปเลย
อ๋อโอเคแสดง
มันมีหัวใจอะเปลี่ยนอันได้บอก <laughs>
เธอละงงแก
อันนี้มันน่ารักอะไม่อยากให้มันหักไงอ่า
ท่านผู้ชมครับโปรเกี่ยงเพราะว่ามันมีหัวใจอยู่บนทีครับนะครับ
<laughs> มันน่ารักกุ้งกิ้ง
ทีนี้ไม่เหมาะสมกับการมาซ้อมดริลนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับมันข้อขาดบาดตายมากครับมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่าต่อ
ถูกค่ะ <laughs> พี่เจ อันนี้อันนี้เหมาะค่ะเพราะมันไม่สวย
ครับ เข้าใจครับ
โอเคเดี๋ยวลองนี้นะคะก็คือ
เชิญครับ ครับเดี๋ยวผมหลบวิถีนิดนึงแล้วกันผมจะเริ่มไม่ปลอดภัยเดี๋ยวผมจะหักเป็นเพื่อนโปรวินขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
ขอ ขอค้ำหน่อย นี่ก็คือปักลงไปเลยให้มิดเลยตึ๊ดประมาณนี้
โอเค
อ่ะแล้วเวลาระเบิดก็คือเหมือนกับระเบิดปกติเลยเอ่อจด address ตามปกติเลยแล้วเวลาตีเนี่ยให้รู้สึกเหมือนเราอยากตีกึ่งกลางทีให้มันหักไปเลยอะค่ะ
ก็คือเทคนิคเราไม่พูดถึงแล้วกันวันนี้เพราะว่าโปรอุ๋ยเคยเคยสอนแล้ว
ตีลงไปในทราย ค่ะ
ในแง่เทคนิคนะครับ ตอนนี้คือต้องการจินตนาการล้วนๆเทคนิคที่มีติดตัวอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาให้ทีที่มันฝังอยู่ใต้ดิน
หักไปเลย
หักครึ่ง
ใช่แล้ว
โอเค เฮ้ยสวยอะ
อืม คือทีจะหักหรือไม่หักแต่ว่ามันแบบเหมือนเป็น feeling ที่เรา
นี่ไงใช้หัวใจก็ได้ไม่เป็นไรเลย
เผื่อมันหักไง
โอ้โห
หัวใจจะได้
นี่ <laughs> โถ
<laughs>
สุดท้ายเราไปสวย
ค่ะ
นะสรุปแล้วก็คือเป็นวิธีฝึกวิธีหนึ่ง
ใช่ค่ะพี่เจ
ในแง่ของจินตนาการนะครับ
เอาไปลองดูนะคะ
นะที่หักไม่หักไม่สำคัญถ้าเป็นหัวใจอย่าหักแล้วกัน นะ